สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนนะจ้าอ้นก็ลองมาสู่เอาเบ่าวเหม็นไปหาการกบการเขียดพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง พาเอ้ยไปยังการเตียดการอื่นก่อนมันสิได้บอกไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง
แล้ว รอลุ้นนำกันแล้วก็เสา ตุ้ยมาแต่ส่งเครื่อง
สวัสดีพี่น้องบ่เห็นหน้า สบายดีเทื่อ
เว้าตะทำก็มาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เสากุ้งก็อยู่นอกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ดีแล้ว
ไปไป
ลี่แต่บอดมันมืดพุ่นพี่น้องเอ้ยน้องสะใภ้อ้นก็ได้
ไอ้โคม
เป็นอะไรบุ
โคมไปได้นะบ่มีใส่หัวเลยจะไปคุบไปได้นะ
สายโคมได้มีแล้ว ได้ไปเอาสายโคมไป นี่ค่ะ จะพากันไปก้านพี่น้องว่าสิได้พอได้กินอยู่บ่ อย่างบ่ได้ก็อย่าให้ได้พอแก้วก็ยังไข่ได้ <laughs> เพราะว่าฝนตกย่านมันมีย่านมันได้นะพี่น้องก็เลยแบบ ส่วนกันไปมันก็อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะ สาวกุ้งสบายดี เอฟ ซี แน่
สวัสดีพี่น้อง
ไปการตามทุ่งนานี่แหละพี่น้องไปน้ำเบาเม่นเบาเม่นเพิ่งเคยไปอยู่ สิได้หรือบ่เดี๋ยวรอติดตามรุ่นเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ตอนที่ให้เจ้ายังให้ค่อยการ
ป้อหมื่นคักอะไรอยู่นี่ก็ตามแคมทางนะพี่น้องเด้อก็อยากมืดแน่รถยากไปหาบ่เม่นได้บ่เม่น ได้พี่น้อง ได้เขียดสองโต ได้พอพี่น้องมันก็อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ การเขียด บอกตะทำกับสาวกุ้งผูกอยู่แต่ในโคกผูกพี่น้อง มืดขนาด ได้บ่มีบ่
เจ็บป่าลายเนี่ย
อยู่แคมป้าหลายๆบ่แม่นบ่พี่น้อง
มันมันเต้นเข้าป่าเอามันบ่ได้เลยนะ ไปถูก
ไปพักทางผู้มีปะ อยู่ทงหน้ามีบ่ล่ะ
อยู่ตรงอยู่ตรงหน้าบ้านเสียงเจ็ดเอ็ดแบบ
บ่เออ
มันเป็นหนอง
บ่ เดี๋ยวรอรอรอลุ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่า สิมีบ่นั่นก็คือห่านเจติมเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็ห่านเจติมเฮากับก้านแถวแคมทางนี่แหละพี่น้อง แคมทางรถแล้วก็ป้อมทางเข้าด่านพี่น้อง อ่าป้อมทางเข้าตม ไปไทย ก้านแคมทางเพราะว่าฝนตกแล้วก็มาก้านย่านบางทีมันเขียดออกฝนตก รถกระกายทางเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแล่นข้ามทางไปแล้ว กล้องสั่นก็ขอโทษหลายๆพี่น้อง แคมทางพี่น้อง ก็ห้ามเจติม บดอดไปสิเอาปลากับชาวลี่แหละพี่น้องนะ บ่แม่นหัวก้านไม่ลง ไปเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง บ่แม่นบ่พี่น้องกันยังหา กบเราเห็นกบตัวบางใหญ่หนึ่งบ่ได้ซ้ำ
ตัวใหญ่ตัวไปและใหญ่ด้วยพี่น้อง
มันรัก บ่บ่ได้ แสงโคมพี่น้อง แคมทางนี่แหละ มาพี่น้องบ่แม่นเพิ่นเห็นหยัง บ่แม่นเพิ่นเห็นหยังในโพนพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง เห็นหยัง อ๋อพี่น้องได้กบ ยังพี่น้องเบิ่งแน่ว้าได้กบพี่น้อง
ตัวนี้เราเห็น
บ่
เออ
ว้าบ่แม่นได้กบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันบ่ไปบ่เนาะ อ๋อตัวใหญ่นะพี่น้อง
ยังเบิ่งพอ
ได้กบ <laughs> ได้เขียดสองตัวแล้วก็ได้กบตัวหนึ่ง
เห็นตาแมบใน
อ้นหักผดไม้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ หักผดไม้ใส่ยามันด่องไป แบกกันไปพี่น้องอ้นมาน้ำเบาเม่นชาวกรุงก็เบาตะทำไปการอีกบนหนึ่ง มันจึง มันจึงได้ตื่มกัน แยกกันไปแยกกันไปการแยกกันไปหา พากันมาก้านแคมน้องนะพี่น้องเด้อ เบาเม่น พี่น้องบ่เม่นก็อยู่ใกล้ๆอยู่เลยพี่น้องเด้ออยู่กำแพงอันกำแพงของด่านเนี่ยพี่น้อง นั่นก็ทางรถเห็นบ่ รถเที่ยวรถกายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไพ่ในด่านนะพี่น้องนี่กันเนี่ย แต่อ้นอยู่นอกกำแพงด่านนี้อยู่ข้างๆนี่แหละพี่น้อง เห็นตลอดไฟกับจอม เห็นบ่พี่น้อง บ่เม่นได้เลยพี่น้อง ไม่เครียด
ตอนฝนตกมือแรกมันโน้ยได้หลายกว่านี้ผม
ทำอากาศแถวนี้แหละพี่น้องแถวแคมทางนี่แหละ สาวกุ้งก็เบาทำก็จักสิอยู่วางใดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้หรือบ่ได้ก็ยังบ่ฮู้จักเดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง เบิ่งเขียดว่าได้น้อยได้หลายสำได้แล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า เขียดเฮาก็สิได้พอป่นแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อสิได้พอป่นพอแจวแล้ว เขียดกับกบ เฮาก็หาเลาะก้านตามแคมทางพี่น้องเฮาหนึ่งมาเฮาก็บ่แม่นถิ่นเฮาเฮาบ่เคยไปเฮาก็ก้านแถวนี้เอ้าพี่น้อง บ่แม่นลงไปแล้ว บ่าวตะทำก็เซากุ้งหั่นไปก้านอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งกันไปแยกกันไปแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ แต่อ้นก็มาน้ำบ่าวเหม็นบ่แม่น หาก้านตามนี่แหละพี่น้อง เมื่อวานเมื่อซืนเพิ่นก้านก็ได้กบสามโตเพิ่นว่าพอได้อยู่เพิ่นไปก้าน ฝนก็ตกลิ้นแย่ๆแย่ๆอยู่พี่น้อง ภาษาไทยก็ สิว่าฝนตกปล่อยๆค่ะพี่น้อง <laughs> ทางลาวเพิ่นสิว่าฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นแย่ๆประมาณนั้น ทางไทยเพิ่นก็สิว่าฝนตกปล่อยๆบ่แม่นเพิ่นก็ลงคลองน้ำเด้อพี่น้องเด้อลงไปหาเขียด การแคมทางพี่น้องเอ้ย รถกระกายทาง รถกายทาง บริการในทุ่งนาบ่แม่นว่าการอยู่ทุ่งนา มันบ่หลาย เฮาการในแคมป่านี่มันหลายเพิ่นว่าค่ะ กบอยู่ว่างหากะหลายพี่น้องแต่มัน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 เอาบ่ได้มันอยู่ป่าอยู่หก ในแจหนองเอาบ่ได้ซับเมื่อวานนี่เพิ่นเอาในได้สามโตว พี่น้องไผโคมก็หลายหลายอันนะ สงสัยเขาไปก้านอยู่เหล่าพี่น้องอยู่เหล่าอยู่ป่า ถ้าไผบ่ย่านบ่หยังนี่ได้ กบเขียดอยู่เหล่าอยู่ป่าพวกเพราะว่าฝนมันก็ตกบ่ได้แห้ง มันก็เลยบ่ได้ออกมาหลาย บ้าพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อนี่ เขาเจ้าออกมาเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิได้หลายหน่อยหลายพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าก้านเขาเจ้าใส่ถุงยามเลยพี่น้องเด้อ เขาเจ้าใส่ถุงยามเขาก้าน เขาใส่ถุงยาม
เจ้าเจ้าเจ้า ปล่อยมันซะปล่อยมันซะปล่อยมันซะ
ได้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
บ่เหม็นเห็นแหละพี่น้องเห็นเขียด อยู่ในกล่องกระดาษ โอ้โอ้ ได้อยู่ปะเอาใส่คุไหม ใส่คุ ว้าวผมว้าวตัวใหญ่นึง โอ้เข้าไปในหลืบนะ ใหญ่เติบเลย เขียดยังในเม่น
เสร็จหน้าเลย
เขียดหน้าบ่ บ่ฮู้ว่าสาวกุ้งเขาบอกตาทำสิได้หรือบ่ ได้พอปิ้งอยู่พี่น้อง
แม่งน่ะ
บอกตาทำสาวกุ้งมาแล้วพี่น้องไปเบิ่งว่าได้หรือบ่ได้
โลกนางปิ้งฮะ
โอ้
แซ่บได้เอาเอาจับหัวออกบ่บ่
มันพี่น้องเขียดสาวกุ้ง อาเทลง
อย่า
สี่ตัวพี่น้อง
อะไรยิงงางบ่ญาตินี่จับไปเบิ่งก็ได้นี่ ยิงงาง
สี่โต
ตัวน้อย
ขี้มันเอาได้ขายลูกอยู่เฮือน
โอ้ ได้เขียดสี่โตพี่น้องสาวกุ้งกับบ่ตาทำ
งูสิงน้อย
งูตาแหเนี่ย
อืม
ลอกลอกหนังออกแล้วกันนะปิ้งจับได้เลยจับดูดู
ได้ตื่มกันพอปิ้งอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่
โอ้มานี่เดี๋ยวร่างครบผมมันอยู่ในพื้น
ทางกันมาหาการอยู่นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือด่านนะพี่น้องเด้อหาการตามนี่แหละพี่น้อง เอาบ่ได้เข้าป่าดอก มีด่านนี่กับป้อมทางเข้า ด่าน ด่านก็เงียบแล้วพี่น้องเพราะมันก็เลิกแล้ว
เล่นได้หลายผมเขียนใช่
ได้หลายแล้วแหละ นี่อันนี้พี่น้อง
กูเฮาเข็มทาง
เอายังบ่ได้จากโตเลย
เจ้าฮะ
<laughs> เออ
ไปไปกัน
เบิ่งพี่น้องงูรถเหยียบพี่น้อง จะเอาไปพังเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ได้ทั้งกบได้ทั้งงูเด้อพี่น้องเด้อ งูรถเหยียบพี่น้องอ้นจะเอาไปพัง กบเขียดอ้นจะเอาไปต้มไปป่นไปแจ่วเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิพากันกลับแล้วพี่น้องมันเลิกแล้ว อ้นก็สิกลับเด้อพี่น้องเด้อมันเลิกแล้วก็สิ พ่อเสากุ้งก็บอกตาถามมากก็สิกลับ มาแล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้อง สบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบายพี่น้อง